อาทิตย์นี้นะครับผม ten years of the star มีอะไรที่เป็นความทรงจำดีๆ เราจะมาคุยกัน
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
นอกจากนั้นเนี่ยเราจะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายภาพนิ่งซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากพี่กันนภัทรเพลงกาลเวลานั่นเองค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมกันนภัทรครับ ผมวันนี้ก็มาถ่ายภาพนิ่งครับ ผมกับซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่ากาลเวลาครับ
อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป
และก็เพลงเพราะๆ เอ็ม วี สวยๆ อีกมากมาย
แล้วชีวิตก็เปลี่ยนไป ไม่ได้ทำเพียงเพื่อตัวเอง
สบายดีหรือเปล่า จะเงาเงาหรือเปล่านะ
ในรายการ Star Club Close to